สวัสดีค่ะอยู่กับดิฉันพัชรดารายงานค่ะ สื่อข่าวรายงานมาว่านะคะ จากกระทรวงการคลังค่ะ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สามารถไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์นะคะ welfare dot mof dot go dot th นะคะสำหรับคนใหม่นะคะ ให้นำบัตรประชาชนนะคะ ไปยืนยันตัวตนที่ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ได้แล้วทุกสาขาวันนี้นะคะ ค่ะ ล่าสุดนะคะสำหรับคนที่ต้องอุทธรณ์นะคะ ให้รอผลอนุมัตินะคะ วันนี้นะคะก็มีข่าวออกมาว่า สามร้อย บาทนะคะสำหรับ รายได้ล่าสุดนะคะ เงินจะออกวันที่ สิบ ทุกวันที่ สิบแปด นะคะ วันที่ หนึ่ง กับวันที่ สิบแปด และวันที่ ยี่สิบสอง นะคะแล้วก็จะมีผลการพิจารณายืนยันมายังไงนะคะ จะรายงานมาให้ทราบอีกทีนะคะสำหรับ เจ็ดร้อย บาทท่านเอกประวิตรนะคะ พรรคพลังประชารัฐนะคะ กับท่านพลเอกประยุทธ์จะเยียวยา หนึ่งพัน บาทนะคะ รอลุ้นแล้วก็อยากจะมีโครงการดีอย่างนี้ต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ